นักข่าวถาม คุณคิดอย่างไรกับเกมนี้ คุณคิดว่าอะไรผิดพลาดในวันนี้ สล็อตกล่าว
And then there's of course the part which no one asked about,
ผลการ แข่งขันครับ และความ จริงที่ว่าเราตามหลัง 1-0 ตั้งแต่เนิ่นๆ
Two goals
นั่นทำให้ผมคิดว่า ถ้าคุณเล่นกับยูไนเต็ดที่มีผู้เล่นคุณภาพมากมาย
we've conceded maybe two or three more chances. We are constantly
พวกเขาดึงผู้เล่นใหม่เข้ามา 2-3 คนในช่วงซัมเมอร์นี้ และถ้าพวกเขามาเยือนเราด้วยการตั้งรับลึก
no one asked about,
และเล่นบอลยาวมากๆ สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการคือการตามหลัง 1-0 เพราะนั่นทำให้พวกเขามีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น
This is the struggle we are constantly
และถ้าคุณบอกผมว่าเราตามหลัง 1-0 ต่อทีมยูไนเต็ดที่เล่นในสไตล์ที่พวกเขาเล่น
of course the
และคุณบอกผมว่าเราจะสร้างโอกาสยิงแบบเปิดกว้างได้ 8-90 ครั้ง ผมคงจะบอกคุณว่าผมไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปได้
struggle we are constantly having,
ดังนั้น สิ่งที่สองที่ผิดพลาดคือ จากโอกาสทั้งหมดที่เรามี
And then there's of course the
เรายิงได้เพียงประตูเดียว
about, but I
และผมเคยพูดหลายครั้งในฮอลแลนด์ และบางทีผมอาจจะเคยพูดที่นี่ด้วย
maybe two
มันเกือบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะชนะเกมใหญ่
struggle
และยูไนเต็ดเป็นเกมที่ยากและเป็นเกมใหญ่ที่มีผู้เล่นคุณภาพมากมายในสนาม
And then there's of course
เพื่อที่จะชนะโดยที่มีสมดุลลูกตั้งเตะที่เป็นลบ และเราก็เสียอีกหนึ่งลูก และนั่นนำไปสู่การที่เราแพ้เกม
three more chances.
นักข่าวถาม คุณคิดว่าประตูแรกควรจะเป็นประตูหรือไม่ โดยที่แม็กอลิสเตอร์ล้มลงจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ
No one asked
สล็อตกล่าว
I can tell you that
ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่เราควรทำตอนนี้ ผมควรทำตอนนี้ คือการไม่บ่น โทษหรือทำสิ่งเหล่านั้น
we are constantly
สิ่งเดียวที่ผมคิดในตอนนั้นคือ ผมคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้มากหลังจากที่แม็กอลิสเตอร์ล้มลง
but I can tell you
เราควรจะทำได้ดีกว่านี้ แต่สุขภาพของผู้เล่นเป็นสิ่งสำคัญ และถ้าผู้เล่นต้องเย็บถึง 4 เข็ม คุณก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจว่าเขาต้องการการรักษาในทันที แต่มันไม่เกิดขึ้น
And then there's of course
แต่อีกครั้งเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ดังนั้นนั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราแพ้เกมนี้ในวันนี้
we've conceded
เหตุผลคือเราพลาดโอกาสมากเกินไป
constantly having
อีกครั้ง
in the end to us.
ผมพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว และผมหวังว่าผมไม่ได้แค่พูดกับคุณ แต่ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ดีขึ้นเล็กน้อย คือเราไม่ใช่ทีมที่ผมเห็นบ่อยในฟุตบอลที่ล้มลงแกล้งทำเป็นบาดเจ็บที่ศีรษะ เพื่อหยุดเกมโต้กลับ
In the end
นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราเป็น เราไม่เคยล้มง่ายๆ เราเป็นทีมที่เล่นอย่างยุติธรรมเสมอ ดังนั้นถ้าผู้เล่นของเราล้มลง คุณก็หวังว่าทุกคนจะคิดว่า โอ้ นี่ลิเวอร์พูล พวกเขาไม่ทำอะไรแบบนั้น ดังนั้นเป่านกหวีดเถอะ แต่อีกครั้งนั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่เราเสียประตู และไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่เราแพ้เกมนี้ นักข่าวถาม นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปี ที่ทีมแพ้ 4 นัดติดต่อกัน คุณกังวลเกี่ยวกับระดับความมั่นใจในทีมหรือไม่ และสำหรับคุณเป็นส่วนตัว นี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด ที่เคยเผชิญในฐานะ manager ในช่วงเวลานี้หรือไม่
Conceded,
สล็อตกล่าว ผมคิดว่าในฐานะผู้จัดการ คุณต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างต่อเนื่อง ตอนที่ผมเพิ่งจะเริ่มต้น คุณก็ต้องเผชิญกับความท้าทายของการเป็นผู้จัดการคนใหม่ และคุณต้องชนะเกม จากนั้นเมื่อคุณทำได้ดี คุณก็ย้ายไปสโมสรที่ใหญ่ขึ้น และผู้คนก็แบบมาดูกันว่าเขาจะทำอย่างไรที่นั่น และคุณก็มาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของจูเกนครอปและผู้คนพูดว่านี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่คุณเคยเผชิญ และตอนนี้เราแพ้ 4 ครั้งติดต่อกัน และนั่นก็เป็นความท้าทายเช่นกัน ดังนั้นชีวิตของผู้จัดการฟุตบอลคือความท้าทายที่ต่อเนื่อง ถ้าคุณชนะเกม คุณก็ต้องการชนะต่อไป ถ้าคุณแพ้เกม คุณก็ต้องการกลับมาชนะอีกครั้ง ถามว่าเราสูญเสียความมั่นใจหรือไม่ ผมยังไม่เห็นนะ เพราะทุกเกมที่เราแพ้ เราสามารถสร้างโอกาสได้อย่างน่าทึ่งในครึ่งหลัง ดังนั้นถ้าคุณย้อนกลับไปดูทั้ง 3 เกมที่เราแพ้ในพรีเมียร์ลีก ผมไม่คิดว่าถ้าคุณเอาไฮไลท์ทั้งหมดมาต่อกัน คุณจะบอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะแพ้ ดังนั้นเราสามารถทำสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ต่อไป และทำบางสิ่งให้ดีขึ้นอีกเล็กน้อย จากนั้นก็มีเหตุผลทุกอย่างที่คาดหวังว่าเราจะเริ่มกลับมาชนะเกมฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมไม่สามารถสัญญากับคุณได้ว่าในเย็นวันพุธเราจะสามารถสร้างโอกาสแบบเปิดกว้างได้ 8 9 10 ครั้งอีก ผมหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น และด้วยผู้เล่นที่เรามี มันจะนำไปสู่การที่เรายิงประตูได้มากขึ้น และแน่นอนว่ามีส่วนที่ไม่มีใครถามถึง แต่ผมบอกคุณได้ว่า นอกจาก 2 ประตูที่เราเสียไป เราอาจจะเสียโอกาสอีก 2 หรือ 3 แต่นี่คือสิ่งที่เราต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาเมื่อตามหลัง 1-0 ดังนั้นคุณต้องเสี่ยงมากขึ้น และผมค่อนข้างพอใจที่เราจำกัดคู่แข่งให้สร้างโอกาสได้เพียงเท่านั้น เพราะเราเสี่ยงมากในขณะนั้น หลังจากนาทีที่ 55 ผมคิดว่าเรามีผู้เล่นเกมรับอยู่ 6 หรือ 7 คนในสนาม และนั่นอาจจะไม่ใช่ข้อแก้ตัว แต่เป็นเหตุผลว่าทำไมโครงสร้างในการป้องกันลูกตั้งเตะในเกมกับคาเลส และตอนนี้ถึงไม่สมบูรณ์แบบเหมือนที่เราเคยเป็น เพราะในปกติคุณจะเล่นกับผู้เล่นที่มีแนวโน้มเกมรับ 4 5 6 คน แต่ในตอนนั้นเราอยู่ในสนามกับผู้เล่นที่มีแนวโน้มเกมรับ 7 หรือ 8 คน และนั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัว เพราะพวกเขาควรจะทำได้ดีกว่านี้ เราควรจะทำได้ดีกว่านี้ แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ในจังหวะเหล่านั้น เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะ
นักข่าวถามโอกาสของ CodyGakpo และ HugoEkitike แล้วก็พลาดโอกาสนั้นในตอนท้าย คุณคิดว่าคุณแค่ต้องการการจบสกอร์ที่เฉียบคม เพื่อกลับไประดับความสม่ำเสมอ เหมือนฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่า สล็อตกล่าว โคดี้ยิงประตูได้ และมีหลายจังหวะ เพราะเรามัวแต่ไปโฟกัสกับโอกาสแบบเปิดกว้างที่เรามี แต่ผมเห็นลูกครอสที่เข้ามาใกล้เคียงกับเป็นโอกาส ใช่ มันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าคุณชนะ คุณสามารถพูดได้ว่าช่องว่างมันเล็กน้อย และผู้คนก็จะเชื่อคุณ พวกเขาจะพูดว่าใช่ใช่แต่คุณก็ยังชนะ แต่ถ้าคุณพูดตอนนี้ผู้คนก็จะแบบใช่ มันไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่เราอยากได้ยิน แต่แฮร์รี่แม็กไกวร์อาจจะมีโอกาสที่ดีกว่านั้นในฤดูกาลที่แล้วตอนสกอร์ 2-2 ที่นี่ที่เขายิงพลาด และตอนนี้เขาก็ยิงได้ และหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสของโคดี้นอกเหนือจากโอกาสอื่น ๆ ที่เขามี มันอาจจะไม่ใช่โอกาสที่ใหญ่ที่สุดของเขา เพราะประตูที่ยิงได้คือโอกาสที่ใหญ่ที่สุดของเขา เกือบจะชนคานด้วยซ้ำแต่ใช่ในตอนนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของช่องว่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่คุณพูดถึง แต่เราต้องพิสูจน์ในเร็ว ๆ นี้ว่าเราสามารถทำได้ดีกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ นักข่าวถามจากฟอร์มการเล่นคุณมั่นใจหรือไม่ว่านี่เป็นเพียงฟอร์มการเล่นล่าสุด มากกว่าที่จะเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากกว่านั้น สล็อตกล่าว นั่นขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถรักษาฟอร์มการเล่นเหล่านี้ไว้ได้หรือไม่ และอย่างที่เราทราบกันในวงการฟุตบอล ถ้าคุณเริ่มแพ้เกม 1 ครั้ง 2 ครั้ง แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 คุณมักจะเจอกับความท้าทายเดิมๆ ผู้เล่นที่อาจจะคิดว่าพวกเขาควรได้เล่นนานกว่านี้ หรือไม่สมควรถูกเปลี่ยนตัวออก หรืออะไรทำนองนั้น และในขณะเดียวกัน เราในฐานะทีมยังคงต้องเดินหน้าต่อไป และนั่นเป็นสิ่งที่เป็นบวกอย่างมากสำหรับผมในตอนนี้ เพราะถ้าผมดูผู้เล่นที่ได้ลงเป็นตัวจริง พวกเขาสามารถสร้างโอกาสได้มากมาย ถ้าผู้เล่นสำรองลงมา พวกเขาก็ลงมาด้วยพลังงานที่เหมาะสม ถ้าผู้เล่นถูกเปลี่ยนตัวออก พวกเขาก็อยู่ข้างหลังผม คอยหวังว่าประตูของแม็กไกวร์จะล้ำหน้าไปนิดเดียว พยายามผลักดันเพื่อนร่วมทีม ให้ยิงตีเสมอ 2-2 ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นบวกอย่างมาก ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณเพิ่งคว้าแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่เราควรจะทำสิ่งนี้ต่อไป และนั่นคือสิ่งที่ผมไม่สามารถสัญญากับคุณได้ว่า ในเย็นวันพุธเราจะสามารถสร้างโอกาสแบบเปิดกว้าง 8-9 ครั้งได้อีกเหมือนอย่างที่เราทำในเกมกับพาเลส และเหมือนอย่างที่เราทำในวันนี้ แต่บางทีบางทีมันอาจจะเป็นความคิดที่ดีกว่า ที่จะสร้างโอกาสน้อยลง แต่ยิงประตูให้มากขึ้น นักข่าวถาม คุณคิดว่ามันยุติธรรมไหมที่จะบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยากลำบากสำหรับ น่าจะถามถึงโมซาลาห์สล็อตกล่าว ผมคิดว่ามันค่อนข้างปกตินะ 5-6 เกมแรกคำถามทุกคำถามที่ผมได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่ ตอนนี้คุณถามผมเกี่ยวกับนักเตะคนอื่น ผมไม่คิดว่านี่เป็นเวลาที่จะพูดถึงฟอร์มการเล่นส่วนตัว แต่ในฐานะทีม เราคาดหวังมากกว่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ และในฐานะทีมผมไม่คิดว่าเราคุ้นเคยกับทีมลิเวอร์พูล อย่างน้อยก็ตราบเท่าที่ผมอยู่ที่นี่ และผมไม่คิดว่ามันจะแตกต่างไปตอนที่เจอเก้นอยู่ที่นี่ ที่เราพลาดโอกาสมากมายขนาดนี้ แต่ใช่อย่างที่ผมบอกโมมีโอกาสที่ดีในวันนี้ แต่เราเพิ่งจะพูดถึงโคดี้ที่มี 4-5 ครั้ง บางทีฮูโก้เอคิติเก้ก็ใกล้เคียงมากๆ 2-3 ครั้งอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตูในครึ่งแรก เรามีลูกเตะมุม ผมคิดว่าพวกเขามีแค่ 4 ครั้ง เราทำประตูไม่ได้ พวกเขาทำได้ ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้อีกครั้งมันแสดงหลายครั้งแล้วว่า ลูกตั้งเตะเป็นส่วนสำคัญในฟุตบอล ผมพูดในงานแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ ผมคิดว่าเราเป็นทีมที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดจาก Open Play ผมไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนไปหลังจากวันนี้ เพราะโอกาสทั้งหมดของเรามาจาก Open Play แต่นั่นไม่ใช่วิธีเดียวที่จะชนะเกมฟุตบอล นั่นคือสิ่งที่ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นในวันนี้ และสิ่งที่ทีมอื่นแสดงให้เห็นในสุดสัปดาห์นี้เช่นกัน ผมคิดว่าเชลซียิงได้ 3 ลูกจากลูกตั้งเตะ ชนะ 3-0 นักข่าวถาม RyanGravenberch มีอาการบาดเจ็บหรือไม่ ดูเหมือนเขาพยายามจะเล่นต่อตอนที่เขากำลังสล็อตกล่าว ใช่ ผมเปลี่ยนเขาออกเพราะเขาข้อเท้าพลิก ถามว่าน่ากังวลหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องรอดูในวันพรุ่งนี้ แต่เราต้องเล่นอีกในอีก 2 วัน เพราะเราต้องเล่น 3 เกมใน 7 วัน เหมือนอย่างที่เราต้องทำหลังจากพักเบรกทีมชาติครั้งที่แล้ว ดังนั้นไม่มีเวลามากนักสำหรับผู้เล่นที่จะฟื้นตัว แต่ข้อดีก็คือเรามีกองกลางที่ดีมากกว่า 1 คน
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ